กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง moln สองพันสาม นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีพระเครื่องจะมาแนะนำและเผยแผ่ประสบการณ์นะครับ ก็คือเหรียญนี้เลยครับ เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หรือหลวงพ่อแพรเคมังกะโลนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีชื่อว่าเหรียญรุ่นลายเซ็นนะครับ ซึ่งนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นลายเซ็นของท่านนะครับ ออกปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ วันนี้เลยอยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มาชมนะครับเหรียญกันนะครับ เพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อแพรแห่งวัดพิกุลทองนั่นเองครับ โอเคครับ เรามาดูด้านหน้าของเหรียญของหลวงพ่อแพรกันเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อแพรนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อแพรนะครับ ครึ่งองค์นะครับ มีความสวยสดงามนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญกระไหล่ทองนะครับ ซึ่งจะมีทั้งกระไหล่เงินนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเนื้อทองแดงด้วยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ซึ่งนะครับด้านบนนะครับก็จะเป็นยันของหลวงพ่อนะฮะ เราจะมาชมแบบชัดๆกันเลยนะครับ ว่ามีความสวยสดงาม มีความชัดเจนยังไงบ้างนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ดูด้านบนนะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ รายกระหนกต่างๆของเหรียญนี้นะครับ ส่วนจีวรนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่ามีความคมชัดนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะนะฮะของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งนะครับตอนนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้ยังไม่แพงนะครับ สามารถเก็บได้นะครับ ถ้าเจอที่ไหนนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ เรามาดูด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้กันเลยนะครับ ด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีเขียนว่าหลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง พศสองห้าสองหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตอกนะครับ มีตอกโค้ดนะครับ อยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีลายเซ็นของท่านนะครับ ซึ่งนะครับเราจะมาส่องกันนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผม มีความสวยสดนะครับ มีความคมชัดนะครับ แล้วก็มีลายเซ็นของท่านนะครับ ที่คมชัดนะครับ จะเขียนว่าพระสุนทรธรรมพานีนะครับ แล้วก็พื้นเหรียญนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าจะมีเสี้ยนอยู่นะฮะ เป็นเสี้ยนเล็กๆๆๆนะครับ ของเหรียญนะครับ ที่เป็นการปั๊มนะครับ แล้วก็มีการต่อโค้ดนะฮะ จะเหมือนกับต่อต่อโค้ดเฉยๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าเก็บสะสมนะครับ เลยนำมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้นะครับเราได้นำเหรียญหลวงพ่อแพแห่งวัดพิกุลทองนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ
และในเมื่อสมัยก่อนนะครับที่ท่านได้ดำรงขันอยู่นะครับ ท่านก็ได้ร่วมปลุกเสกในพิธีต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในคณาจารย์ที่เก่งของประเทศไทยเลยนะครับ และพระที่ท่านปลุกเสกนะครับ ก็จะมีเรื่องต่างๆมากมายนะครับ อาทิเช่น แคล้วคลาดคงกระพันนะครับ แล้วก็เรื่องเมตตานะครับ
เป็นพระที่มีความนิยมนะครับ แล้วก็มีคนนับถือเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็รุ่นพระดังๆของท่านนะครับ ก็จะมีรุ่น เอ็ม สิบหก นะครับ แล้วก็สมเด็จแพรรุ่นต่างๆนะครับ ทั้ง หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน นะครับ พระของท่านนะครับ ดังทุกรุ่นนะครับ แล้วก็มีความนิยมทุกรุ่นนะครับ มีประสบการณ์มากมายนะครับ วันนี้เราเลยมาเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อแพรแห่งวัดพิกุลทอง นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ